ขอกราบสวัสดีชาว FutureCraft ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะอยู่ผม RyuJingjangAdventure นะครับเนาะก็ คลิปนี้นะผมอยากเชิญชวนที่คนที่ยังไม่รู้จัก FutureCraft เนี่ยให้เรามาเล่นกิจในวันที่ 31 นี้คลิปนี้ไม่ตัดต่อทางนั้นนะโอเคคือผมอัดแล้วลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาตัดปกนิดนึง คลิปนี้นะครับผมก็ อยากให้ดูตัวอย่างนะครับแบบว่าได้มาเล่นกันในวันสุดท้ายนะ 31 ตุลาคม แต่ว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ในคลิปเนี่ย ของตัวอย่างของเขาเนี่ยCarnival of Carnage นะครับ ซึ่ง แบบกิจกรรมคือจัดไปแล้วนะครับเนาะอะไรประมาณนั้นไปเดี๋ยวเราลองไปชมตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ เป็นไงล่ะครับ ชมตัวอย่างกันมาแล้วใช่ไหมครับ ก็ตัวอย่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คูลมากๆเลย จริงๆผมอยากรู้ด้วยซ้ำว่าเพลงอะไรที่เขาใช้นะครับ เพลงแบบ มันน่ามาประกอบคลิปดีนะครับเนาะ ก็ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ภายในวันนี้เท่านั้น 31 ตุลาคมห้ามพลาดมีทั้งกิจกรรมใหญ่แล้วก็คอนเสิร์ตนะครับพร้อมไปพร้อมกันเต็มอิ่มกันยาวๆเลยนะครับ อาจจะได้ candy ไปด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ที่ด้านล่างให้ สามารถเล่นได้ทั้ง Bedrock Edition และ Java Edition ส่วน ID แท้หรือไม่แท้ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เพราะผมยังไม่มีข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับ ก็ลองเล่น ก็ลองมาเล่นกันก่อนนะครับเนาะ ใส่ IP มา เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ที่ด้านล่างไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกไปเลย อันไหน Bedrock อันไหนของ Java นะครับเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ